ไฟสามกองนี้เป็นไฟที่เหาควรละบกควรบูชาออกตอนเยามทั้งหลายนั่นคือไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะไฟสามอย่างนั่นแหละมันเผาไหม้เหาในวัฏสงสารถ้าผู้ใดบ่ละซึ่งไฟสามอย่างนี้นี่แหละมันจะพาเฮาไปเวียนบายตายเกิดนะ่ะในวัฏสงสารนิบ,บบ่จบ่สินจักเทือนแล้วก็จะประสบเส่งความเกิดแก่เจ็บตายความโศความหงหายลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจนะความพัฒนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นอย่างทั้งหลาย นส้นไฟสามกองนี้เป็นไฟที่เขาควรคำหนึงและละหมันได้โดยไวแล้ววิธีละนั้นก็มาฟังนํากันเลยขอเจริญสินเจริญพรทั้งออกตอนยยมทั้งหลายยินดีตันหับเข้าสู่ซองธรรมะก่อนนอนเมื่อนิธตมาก็จะได้นำลักธรรมะข่าวสู่พวกทั้งหลายได้สลับมฟังนะ ว่าด้วยหลักธรรมที่เอินว่าคองหอนนะอันใดเป็นคองหอนและหอนเพราะสิ่งใดแล้วเขาจะออกจากความหอนนั้นเขาจะออกโดยวิธีใดในที่นี้เขามาทําความเข้าใจเนาะที่พระองค์ทรงได้ตัดเอาไว้กับพิคุทั้งหลายว่าพิคุทั้งหลายตานี่เป็นคองหอนหูทั้งหลายเป็นคองหอนความฮับหูอารมณ์ทางตานั้นเป็นของหอนนะพัะทางตาเป็นของหอนหรือว่าเวทนานะอันเกิดจากการกระทบ ทั้งตานั้นบ่ว่าจะเป็นสุกก็ดีเป็นทุกก็ดีนะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นของหอนนะหูเป็นของหอนนะเสียงทั้งหลายเป็นของหอนนะความรอบหูอารมณ์ทางหูเป็นของหอนผัสสะทางหูเป็นของหอนนะวเวทานาความหูศึกสวยอารมณ์นี้อันอาศัยผัสสาทางหูนะบ่ว่าจะเป็นสุกตามเป็นทุกก็ตามอันนี้ก็เป็นของหอน ดังเป็นของห่อนกลินทั้งหลายเป็นของห่อนความพอบหูทางดังเป็นของห่อนนะพัศทางดังเป็นของห่อนเวทนาคือความรู้สึกเสวยอารมณ์ที่อาศัยคือสัมผัสทางดังนั้นเป็นปัจจัยเป็นสุกตามเป็นทุกกตามอันนี้ก็เป็นของห่อนนะแล้วก็ลินเป็นของห่อนนะรสทั้งหลายเป็นของห่อนความพอบหูเสวยอารมณ์ทางลินเป็นของห่อนนะพัศทางลินเป็นของห่อนเวทนาคือความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้อันอาศัยการสัมผัสทางลิน บัวจะเป็นส <ici> <an> ุกตามเป็นทุกขตามอันนี้ก็เป็นของห่อนกายเป็นของห้อนพุทธภาทั้งหลายเป็นของห่อนความผมู้อารมณ์ทางกายเป็นของหอนภาษาทางกายเป็นของห้อนเวทนาคือความหุ้นสึกสวยอารมณ์นี้ที่อาศัยกายเนี่ยสัมผัสคือการสัมผัสทางกายนี้เป็นสุขกดีเป็นทุกขกดีอันนี้ก็เป็นของหอนมานะคือใจเป็นของหอนธรรมารม์เป็นของหอนความผับมู้อารมณ์ทางใจเป็นของหอน พัฒะทางใจเป็นของหอนเวทนาคือความรู้สึกเสวยอารมณ์นี้ที่อาศัยมโนสัมผัสคือสัมผัสทางใจนั้นเ่ว่าจะเป็นสุกต,ตามเป็นทุกขตามอันนี้ก็เป็นของหอนคัน,คนท่าว่าบนเบอร์เดนที่คันว่าสรุปย่อยหรือสรุปส,สัส้นกระบถ่ถเทงขั้นหานี่เป็นของหอนหรืออายตนะภายในภายนอกนั้นเป็นของหอนนะหรือความรู้สึกเสวยอารมณ์อย่างต่างๆนี่เป็นของหอนแล้วมันหอนเพราะสิ่งใดออกตอนนหนทั้งหลายหอนเพราะสิง่งใดพระเจ้าบอกว่าหอนเพราะไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ หอนเพราะสิ่งใดฮอนเพราะความเกิดความแก่และความตายนะฮอนเพราะความโศกความอลาลัยลำพันนะความบอบสบายกายความบอสบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายอันนี้แหละเอื่อนว่าเป็นของฮอนแล้วสิ่งนี้นี่นะเขาจะดับสิ่งที่เป็นเหตุให้เป็นของหอนอย่างนี้คือเขาจะดับแบบใดนะโดยที่แท้อายตนะคันหาอย่างพวกนี้เนี่ยนะเป็นสิ่งที่เขาควรกําหนดหู้แต่บแม่นเป็นสิ่งที่เขาควร ains, ละเอ,อกตนเองทั้งหลายาเขาบอสามารถที่จะละสิ่งนั้นได้ แต่สิ่งเราจะต้องละคือละที่ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะยุพีต่างหากนะผู้เจ้าก็ได้ตัดเอาไว้ว่าไฟที่จะเสมเอด้วโดยราคะโทสะโมหะนั้นสองหานยอย่างนั่นเองนะแทบจะบ่มีเนาะพาไฟที่เอื่อนว่าราคะโทสะโมหะนั้นมันไม่ไม่จิตไม่ใจเผาไหม้เฮาในวัฏสงสารน้เวียนวายตายเกิดในที่นี้สันการที่เราจะละเนี่ยเราต้องมาละที่ทำสามอย่างตอนนี้เป็นมูลเหตุของมันนั่นคือราคะโทสะโมหะสิ่งนี้เอื่อนว่าไฟ พระผู้มีพระภาคเจ้าไดตะตเอาไว้ว่าราคะมีโทษหน่อยคายซาโทสะมีโทษหลายคายไวโมโหะมีโทษหลายแล้วก็ลายซายด้วยแม้กรังว่ามันดับซาเนาะฉะนั้นไฟสามกองเนี่เป็นไฟแถวควรละให้ไวดับให้ไวถ้าผู้ใดบ่ละซึ่งไฟราคะไฟราคะนั่นแหละจะพาเขาไปมกมุนอยู่ในกามทั้งหลายนะเอนว่ากามคุณยังทั้งหลายบอ่าจะเป็นหุ้มง,งามๆเสียงมวนๆกินหอมๆรแสแ่บหนัวกายสัมผัสที่นุ่นนวลยังทั้งหลายเลยวา หรือว่าธรรมารมัญน,นาปราทนานนะฮะใครน่าพอใจอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างในจเจตข้าวนั้นมกมุลไปสิ่งนั้นฉะนั้นไฟราคาเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรละนะถ้าจะละไฟราคะละแบบใดคือละราคาแบบใดคือต้องละด้วยการพิจารณาซึ่งอสุภาภาวนาอยู่เนืองนิดนั่นคือจังไดรน,นั่นคือการที่เป็นผู้ที่เห็นหูนั้นบ้องงาม บ่เถียงเป็นทุกเป็นอนัตตาเอิ้นว่าสิ่งที่เปื้อเปื้อนั่นเองกงกันขามกันเลยเสียงก็เส้นเดียวกันกลิ่นก็เส้นเดียวกันรสก็เส้นเดียวกันโพธิภะหรือธรรมารมณ์อย่างทั้งหลายก็เส้นเดียวกันให้พิจารณาเห็นความบ่งงามเห็นความที่เอิ้นบากดกต่หลักของมันปฏิบัติแบบนี้ให็นเนืองๆแบบนี้หรือเห็นเป็นปฏิจจะเห็นเป็นอายตนะเห็นเป็นอสุภะหรือว่าเห็นเป็นข้องทียืมเข้ามาใส่เป็นดังหัวฟีเป็นดังโรคเอิ้นว่าให้เห็นสิ่งที่มันเปื้อเปื่อนว่า ก็จะสามารถกําจัดซึ่งราคะนั้นได้ออกจากจิตจักใจต่อมาคือโทษสัเป็นสิ่งที่เราควรละถ้าเราบ่นละซึ่งโทสะนั้นก็โทสันั่นแหละจะสักส่วนหรือจะพยายามให้เราทั้งหลายนั้นไปกระทาซึ่งปานาติบาตคือการฆ่าในการเบียดเบียนการใดการโกดการจองเวรนะการพยาบาทการมัดห้อยอย่างการโอ้อวดอย่างทั้งหลายเอินว่าขี้ที่ขี้เนียวหรืออิจฉาลิสัญญาพวกนี้จะเป็นโทษสะนะโทสะมันจะพาไปเหตุในสิ่งล่านี้ฉะนั้น ทสันั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่ก่อให้เฮาไปกระทําในสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นแล้วเราจะละโทสนันจะละโดยวิธีใดคือต้องไปเจริญพรหมวิหารน4นีนันเอินว่าเมตตากรุณามุติตาออเปกขาต้องไปเจริญในธรรมเหล่านี้เพราะบุคคลใดเจริญซึ่งเมตตากรุณามุติตาออเกคานั้นจะละซึ่งปัญญาบาซึ่งความคิดเบียดเบียนความมุ่งงีง้แทงจิตอย่างทั้งหลายหรือความทีบ่ย,ยินดีกับผู้แทนนั้นก็จะละไปอย่างนี้แล้วต่อมาก็คือ โมหะนะโมหนะนี่เป็นสิ่งที่เขาควรละแล้วถ้าเขาละบ่ได้เลยมันจะเห็นยังถ้าเฮาละซึ่งโมหะบ่ได้เขาก็จะเป็นผู้บ่สลดในขอ้ขออัดข้อรรมของพระริยะเจ้าโมหะแปลว่าความหลงความโลงในที่ความโบหูนะเอินว่าความโง่งงง u, นะเ,งเขานาะความเป็นปุทุชนความปึกนาอย่างทั้งหลายอย่างนีง้ฉะนั้นโมหนะนี่แหละเป็นสิ่งที่เขาควรละให้ไวนะเป็นสิ่งควรละให้ไวถ้าเขาจะละโมหะละโดวยวิธีใดคือมันเป็นผู้ได้ยินได้ฟังธรรมะอยู่เรื่อยๆมันไขควรธรรมะเอินว่ายนิโสมนสิการ แล้วก็มันภาวนาเอิ่นว่าเจริญสมาธิหรือฝึกสติสัมปัญญัน,นั่นเองการกระทาแบบนี้เป็นไปเพื่อละโมหะได้ฉะนั้นทาทั้ง3อย่างในเอิ้อนว่าไฟนั่นเองนั่นคือไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะเอาต่ยังทั้งหลายหมายถึงว่า้อนเพราะไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะฮอนเพราะความเกิดความแก่ความตายฮอนเพราะความโศกความหําไห้ลลำพันธ์ความบรสบายกายความบรสบายใจ ความคับแขนใจอันนี้แหละเป็นของห้อนนะอันนี้แหละคือฝฟออกต่างทางไล่ฉะนั้นเฮาทั้งหลายเนี่เป็นทุกข์ก็เพราะสิ่งเหล่านี้สนั้นควรมาประพฤติปฏิบัติธรรมมันฟังธรรมและเป็นไปเพื่อความละสิ่งเหล่านี้มันได้โดยไหวนั้นก็หวังว่าออกต่างยนทัางหลายก็คงจะเข้าใจในหลักธรรมจ่มาเอามากล่าวสั้นๆใน,นมันนี้เพื่อเขาทั้งหลายนั้นได้ออกไปคิดไปใครควรไปพิจารณาว่าอันใดเป็นของห้อนนะถ้าเขาได้ฟังเบ็นี้เรื่อยๆเขาจะเกิดความเบื่อหน่ายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือเบื่อหน่ายในตาหูดังลิ้นกายใจอย่างนี้หรือเอืเ้อหน,นหวา,าเบื่อหน่ายในหูเสียงกลิ่นรสผลิตภัณฑ์และธรรมรม์อย่างต่างหลายเมื่อเอาเบื่อหน่ายก็จะคลายกำนัดเมื่อคลายกำนัดก็รุดพ้นเมื่อรุดพ้นก็ยอมมีญาณอย่างหูว่ารุดพลลาาน้นแล้วยอมหูว่าศาสตร์เนี่ยสิน้นแล้วพรหมจรรย์อยุดจบแล้วกิจควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิดอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้บได้มีอีกอย่างนี้นั้นให้เฮานั้นมันใครควรมันฟังทมและมันพินิจไปชนะเพื่อให้ละซึ่งไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะมันให้ได้ในศาสตร์นี้ ให้โดวยวัยเลยขอเจริญขอ